สวัสดีค่ะ พาเพื่อนๆทำนะคะ น้ำพริกอ่องหมูนะคะ น่าทานมากๆ เมนูง่ายๆบ้านๆ แต่อร่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะคะ เป็นอาหารภาคเหนือนะคะ ก็มีพริกแห้งนะคะ มีกระเทียม มีหอมแดงกะปิเกลือนะคะ มีหมูสับ มีถั่วเน่าแผ่นนะคะ แล้วก็มีต้นหอมผักชีที่เราจะซอยใส่นะคะ ส่วนผักกับนะคะ มีแตงกวามะเขือเปราะ ผักกาดขาวนะคะ ส่วนนี้เราต้องแช่เกลือนะคะ น้ำส้มสายชู มีฟักทอง แล้วก็มีรากผักชี ขาดไม่ได้ก็ต้องมีนะคะ มะเขือเทศค่ะ สีสวยน่ารับประทานมากๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราเอาแผ่นถั่วเน่านะคะ มาลนไฟแบบนี้นะคะ พลิกกลับไปกลับมาแบบนี้ค่ะ จนกว่าจะโดนไฟทั้งแผ่นแบบแผ่นที่ทำไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ ปล่อยทิ้งไม่ได้นะคะ เดี๋ยวแผ่นถั่วเน่าจะไหม้นะคะ ก็คือเราพลิกกลับไปกลับมาจนเขาสุกทั่วด้านแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันใช้ได้นะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็เอารากผักชีที่เราซอยไว้นะคะ แล้วก็เอาใส่ครกไปก่อนเลยนะคะ ตามด้วยนะคะ แผ่นถั่วเน่านะคะเพื่อนๆ แผ่นถั่วเน่าเราสามารถใส่ไปทั้งแผ่นแบบนี้ได้ค่ะ เพราะว่าแผ่นของเขาจะกรอบนะคะ เวลาเราตำก็ตำง่ายค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกเลยค่ะ วันนี้ก็ใช้เป็นพริกแห้งนะคะ เม็ดเล็กๆ แบบนี้นะคะ เวลาเราทำกับข้าวเราสามารถที่จะพลิกแพลงดัดแปลงได้หมดนะคะ ตามของที่เรามีในบ้านเลยค่ะ พอละเอียดตามที่เราต้องการ เราก็ใส่กระเทียมเข้าไปได้เลยนะคะ ใช้เป็นกระเทียมเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่ผสมกันนะคะ ก็ตำให้เข้ากันก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ในส่วนของนะคะ หอมแดงเข้าไปนะคะ แล้วก็ตำหอมแดงให้เข้ากับทุกอย่างในครกก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ เมนูง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ ใครทำก็อร่อยนะคะ เป็นอาหารของภาคเหนือนะคะ ก็เราสามารถที่จะทำเป็นน้ำพริกอ่องไก่อ่องปูกุ้งได้หมดเลยค่ะ ก็ใส่เกลือเข้าไปนะคะ ที่จะช่วยนะคะ เวลาเราทำกับข้าวนะคะ ก็จะได้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็แนะนำให้เราใส่ไปในขั้นตอนแรกได้เลยนะคะ ตำให้เข้ากับทุกอย่างในครกเลยค่ะ จากนั้นเราจะใส่ในส่วนของหมูสับเข้าไปแล้วค่ะ ใส่หมูสับนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่นะคะ มะเขือเทศตามเข้าไปด้วยเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวใส่มะเขือเทศเข้าไปด้วย จะได้ตำคลุกเคล้าให้เข้ากันง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าน้ำจากส่วนของมะเขือเทศก็จะช่วยให้เวลาเราตำนะคะ เข้ากับทุกอย่างในครกง่ายขึ้นนะคะ ก็ในส่วนของน้ำพริกก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปคั่วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมใส่กะปิเข้าไปนิดนึงแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะตำนะคะ ให้กะปิกับทุกอย่างในครกเข้ากันก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะต้มฟักทองให้ไปสุกเลยค่ะ เพื่อที่จะเอาไปทานกินกับน้ำพริกนะคะ จากนั้นเราตั้งกระทะใส่น้ำมันเข้าไปได้เลยค่ะ เราจะเอานะคะ น้ำพริกอ่องหมูของเราเข้ามาคั่วค่ะ พอน้ำมันร้อนเราใส่น้ำพริกอ่องหมูเข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็คั่วนะคะ ให้สุกเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยปรุงรสกันนะคะ เมนูง่ายๆแต่อร่อยมากๆนะคะ ใครไม่เคยทานน้ำพริกอ่องหมูต้องหาทานนะคะ อร่อยบอกต่อค่ะ เมนูข้าวหมดหม้อค่ะ เติมข้าวได้เรื่อยๆนะคะ ประโยชน์ที่เราจะได้จากเมนูนี้นะคะ น้ำพริกอ่องก็เป็นอาหารเหนือเพื่อสุขภาพนะคะ ก็มะเขือเทศก็จะมีนะคะ สารไคโรบีน แล้วก็เบต้าแคโรทีนสูงนะคะ ช่วยบำรุงผิวพรรณชะลอวัยเสริมภูมิคุ้มกัน แล้วก็บำรุงสายตาค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีโปรตีนที่เราจะได้จากหมูสับ แล้วก็สมุนไพรขับลมอย่างหอมแดงกระเทียมด้วยนะคะ ผักกับก็มีวิตามินนะคะ แล้วก็ช่วยในระบบย่อยอาหารได้ดีค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงรสนะคะ ก็จะมีผงปรุงรสค่ะ แล้วก็มีเกลือแค่นี้ค่ะ แต่ว่าเราสามารถที่จะใส่ในส่วนของซีอิ๊วขาวเข้าไปด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้ใส่นะคะ ใส่แค่2อย่างค่ะ ก็เมื่อกี้ชิมแล้วถึงปรุงนะคะ ตอนชิมอาจจะไม่ทันเห็นนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆนะคะ พอทุกอย่างสุกดีแล้วเราใส่ต้นหอมผักชีที่ซอยนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ น่าทานมากๆ อร่อยมากๆ นี่นะคะ เราไปตักใส่ภาชนะด้วยกันนะคะ ว่าน่าทานแค่ไหนค่ะ ร้อนๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เมนูข้าวหมดหม้อค่ะ ผักกับก็อยู่ที่เราสะดวกนะคะ อยู่ที่เราชอบเลยนะคะ นี่นะคะ ดูใกล้ๆก็น่าทานมากๆเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ